สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสปอร์ตโซนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาอัปเดตให้รับชมรับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ช้างศึกชุดใหญ่แบ่งซ้อมสองกลุ่ม ให้ชุดไม่ได้ลงเล่นกับศรีลังกาซ้อมที่สนาม ส่วนชุด สิบเอ็ด ตัวจริงลงสฟื้นฟูสภาพร่างกาย ด้านมาโน่โพลกิ้งยอมรับ และเข้าใจความกระหายของผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนาม ชี้รูปเกมที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องยากมากในการตัดสินใจในการเปลี่ยนตัว ยืนยันยังมีเกมให้แสดงฝีมือ มั่นใจลูกทีมทั้ง ยี่สิบสาม คนสุดยอดคุณภาพความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาโน่โพลกิ้ง โดยมีมาดามแป้ง นวลพันธ์ ล่ำซำ เป็นผู้จัดการทีม หลังจากเก็บชัยชนะ สอง เกมรวดในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ทำให้สถานการณ์การผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายค่อนข้างสดใสล่าสุด เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน หกสิบห้า ทางด้านมาโน่โพลกิ้ง ได้มีการปรับเวลาการฝึกซ้อมโดยแบ่งเป็นกลุ่มนักเตะ สอง กลุ่ม ส่วนกลุ่มที่ สอง ไม่ได้ลงซ้อม แต่ได้ให้ลงสว่ายน้ำเพื่อฟื้นฟูร่างกายภายในที่พัก ก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมตามปกติอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน หกสิบห้า ตามลำดับโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ให้โค้ชวัย สี่สิบหก ปี เรียกผู้เล่นที่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามทำความเข้าใจ โดยได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่า เราเข้าใจถึงความกระหายอยากลงสนามของนักเตะ แต่เนื่องจากรูปเกมที่เกิดขึ้น ทำให้การตัดสินใจเปลี่ยนตัวเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่ยังมีอีกหนึ่งเกมรออยู่ให้ได้แสดงฝีเท้า ผมพร้อมยืนยันว่าเชื่อมั่นในตัวลูกทีมที่อยู่ที่นี่ทุกคนสำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของกลุ่ม สี่ ทีมชาติไทย ทีมอันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก จะลงดวลกับทีมชาติอุซเบกิสถาน ทีมอันดับ แปดสิบสาม ของโลก ในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบห้า ที่สนามอากาซีสเตเดียม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐ ทีวี สามสิบสอง และช่อง ไอ เพ เพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ เรามีข่าวสารมาอัปเดตให้รับชมทุกวัน สำหรับวันนี้ผม และทีมงานสปอร์ตโซนต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ